สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญแก้วนักภูมิ
สวัสดีครับ ผมนายจิตรพัฒน์ศรีเชียวานครับ
สวัสดีครับ ผมนายประชัยเกื้อน้องกฎครับ
สวัสดีครับ ผมนายพนุพงศ์รุ่งหนองบัวครับ
นางสาวเนญชตวัน เรืองช่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิรพัฒน์โพสี
ชื่อนายทศพร ศิวรักษ์
ดิฉันนางสาวอัญชยา สร้อยคำหลา
ดิฉันนางสาวนิสามีทองค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอเรื่องผ้าไหมแพรวาค่ะ
จุดประสงค์ การทำผ้าไหมแพรวา คือการศึกษาคุณค่าและเอกลักษณ์ของผ้าไหมแพรวา ซึ่งเป็นผ้าไหมทอมือที่มีลวดลายและสีสันที่สวยงามเฉพาะตัว โดยมุ่งหวังให้เกิดการอนุรักษ์และส่งเสริมการทอผ้าไหมแพรวาในชุมชนไทย เพื่อให้ผ้าไหมแพรวายังคงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่า และได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายในการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการทอผ้าไหมแพรวาให้กับคนรุ่นใหม่ เพื่อสามารถนำความรู้ไปต่อยอดและสร้างรายได้ รวมทั้งเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าไหมแพรวาในตลาดสากล และกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนได้ ที่มาและความสำคัญ ผ้าไหมแพรวา มีต้นกำเนิดจากการทอผ้าไหมในภาคอีสาน โดยเฉพาะในจังหวัดนครราชสีมาและสุรินทร์ ซึ่งเป็นผ้าที่มีลวดลายและสีสันสวยงาม โดยใช้เทคนิคการทอแบบดั้งเดิมของท้องถิ่น โดยความสำคัญผ้าไหมแพรวาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น ช่วยเสริมสร้างการอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิม และมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างเศรษฐกิจในชุมชนผ่านการผลิตและการตลาด
ขั้นตอนการทำผ้าไหมแพรวา อุปกรณ์ที่ใช้ในการทอและประดิษฐ์ลาย 1. ฟืม เป็นอุปกรณ์ที่ทำจากไม้เนื้อแข็ง ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมมีฟันหลายซี่คล้ายหวี 2. เขาหรือเหา คืออุปกรณ์ที่ทำขึ้นจากเส้นด้ายที่ถักขึ้นเพื่อใช้กันไม่ให้เส้นไหมที่ผูกไว้กับหูกทอผ้าเลื่อนยุ่งไปมา เขาแต่ละอันจะใช้เก็บเส้นไหมไว้เขาละเส้น 3. หูกทอผ้า คือโครงสร้างที่ทำจากไม้เนื้อแข็งที่นำมาประกอบเข้าด้วยกันเป็นโครงสี่เหลี่ยม ขนาดค่อนข้างกว้างใหญ่และมีความแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนัก 4. ไม้เก็บขิด ปลายด้านหนึ่งของไม้เก็บขิดลักษณะเรียวแหลมเพื่อช่วยให้ใช้สะดวกในการสะกิดหรือเขี่ยเส้นไหมในขณะประดิษฐ์ลายผ้า 5. ไม้ค้ำขิด หรือไม้ที่เป็นแผ่นบางๆ มีลักษณะคล้ายไม้เก็บขิด แต่มีความกว้างมากกว่า มีปลายด้านหนึ่งเป็นปลายแหลมเพื่อให้สอดตามไม้ขิด และค้ำไว้ให้ยกขึ้นแล้วสอดนิ้วเพื่อสอดเส้นด้ายสีต่างๆ เพิ่มเข้าไปให้เป็นลวดลาย 6. หลอดและกระสวยหลอด ทำมาจากไม้ปล้องกลมเล็กๆ ตัดเป็นท่อนๆ ยาวประมาณ 5-6 เซนติเมตร เป็นไม้กวงมีรูยาวตลอดใช้สำหรับพันเส้นไหมต่างๆ ที่เตรียมไว้ประดิษฐ์ลาย ขั้นตอนการทอผ้าไหมแพรวา 1. การค้นเส้นยืน เป็นวิธีการเตรียมเส้นยืนในการทอผ้า โดยนำเส้นไหมที่ลอกกาวและย้อมสีแล้วมาทำการค้นเครือหูก หรือที่เรียกว่าการค้นเส้นยืน เริ่มต้นด้วยการนำเส้นไหมไปสวมเข้าในกรงเพื่อทำการกอเส้นไหมเข้าอัก จากนั้นทำการค้นเส้นยืนโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าหลักเฟือ เดินเส้นยืน เพื่อจัดเรียงเส้นไหมตามความกว้างของผืนผ้า หรือขนาดฟืม นับจำนวนเส้นยืนโดยใช้ซี่ไม้มาคั่นเพื่อมิให้สับสนและป้องกันการผิดพลาดในการนับ 2. การเตรียมฟืมทอผ้า ทำการค้นเส้นไหมในลักษณะเดียวกันกับเส้นยืน จากนั้นนำเส้นด้ายมาร้อยกับฟืม โดยการร้อยผ่านช่องฟันหวีแต่ละช่อง โดยแต่ละช่องจะมีเส้นไหมประมาณ 2 เส้น และนำท่อนไม้ไผ่เล็กๆ สอดเข้าในห่วงเส้นด้ายที่ร้อยเข้าช่องฟันหวี เพื่อทำการขึงเส้นด้ายให้ตึง และจัดเรียงเส้นด้ายให้เรียบร้อย ส่วนด้านหน้าของฟืมก็จะมีช่องไม้ไผ่เช่นเดียวกันกับด้านหลัง เพื่อขึงเส้นด้ายให้ตึง จากนั้นทำการเก็บตะกอฟืมแบบสองตะกอ ซึ่งเรียบร้อยจะได้ชุดฟืมทอผ้าสำหรับการทอ 3. การเตรียมเส้นพุ่ง นำเส้นไหมที่ผ่านการย้อมสีแล้วมากอเข้าหลอดด้ายสำหรับใส่กระสวยในการทอ 4. การเก็บตะกอลายหลัก เป็นการทำลวดลายหลักบนผืนผ้าแพรวาโบราณ โดยใช้ไม้สานเก็บลาย ทั้งนี้ลายหลักของผ้าแต่ละผืนจะมีไม่เท่ากัน ซึ่งหากมีหลายลายอาจต้องใช้ไม้เก็บลายหลายร้อยอัน 5. การทอลวดลายไหมแพรวา เป็นการทอลวดลายตลอดการทอทั้งผืนผ้า ด้วยวิธีการขิดจากการจกและเก็บลายด้วยไม้ยกลาย เพื่อยกเส้นยืนพร้อมจกด้วยนิ้วก้อยยกเส้นยืนขึ้น พร้อมสอดเส้นไหมสีต่างๆ เป็นช่วงๆ ตามลวดลายที่ออกแบบไว้ ครั้งละสองเที่ยว เพื่อให้ลายเกิดความนูนเด่นสลับกับการเหยียบไม้ตะกอฟืม และการสอดพุ่งกระสวย การประดิษฐ์ลวดลายบนผืนผ้าเรียงลำดับดังนี้ เริ่มจากการทอส่วนชายครุย การทอลายเล็ก การทอส่วนใหญ่ที่เป็นผืนผ้า การทอลายที่เชิงผ้า และการทอลายหลักหรือลายใหญ่
วิเคราะห์มูลค่าและคุณค่า ภูมิปัญญาการทำผ้าไหมแพรวา มีคุณค่าในหลาย ๆ ด้าน ดังนี้ 1. มูลค่าทางเศรษฐกิจ เป็นการเพิ่มรายได้และสร้างงานในชุมชน เป็นสินค้าพรีเมียมที่มีความต้องการในตลาดทั้งในและต่างประเทศ ช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจโดยการส่งออกผ้าไหมแพรวา 2. คุณค่าทางวัฒนธรรม เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น แสดงออกถึงอัตลักษณ์ของท้องถิ่นผ่านลวดลายและสีสัน ช่วยอนุรักษ์และสืบทอดเทคนิคการทอผ้าไหม และ 3. คุณค่าทางสังคม เสริมสร้างความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและชุมชน ช่วยเผยแพร่และยอมรับคุณค่าในระดับโลก สรุปผลจากการศึกษา การทำผ้าไหมแพรวา เป็นกระบวนการทอผ้าไหมด้วยมือที่มีความละเอียดและประณีต โดยใช้เส้นไหมคุณภาพสูงและเทคนิคการทอที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ ลวดลายและสีสันของผ้าไหมแพรวา มีความสวยงามและเอกลักษณ์เฉพาะที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและความเชื่อท้องถิ่น ผ้าไหมแพรวา มีมูลค่าสูงทั้งในด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากสามารถเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน และในด้านวัฒนธรรม ช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาและประเพณีการทอผ้าไหมให้คงอยู่ต่อไป
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ